มื้อนี้บ้านสวนฟินมีเวลาเด้อจ้า ก็เลยพาขึ้นมาหาเบิ่งทางเลาะตีนเขาอีกเส้นทางหนึ่งที่บ้านสวนฟินยังบ่ทันได้พามาเด้อจ้า แต่ก่อนหน้านั้นก็คือเคยพาไปแล้วสามเส้นทาง แล้วก็จะเป็นเส้นทางที่สี่ที่บ้านสวนฟินพามาชมเด้อจ้า เบิ่งบรรยากาศกันจ้าว่าจะสดชื่นหรือดีขนาดไหนจ้า คันพร้อมแล้วก็ออกเดินทางกันได้เลยจ้า เส้นทางนี้ก็จะเป็นเส้นทางที่สี่ที่สามารถขึ้นไปบนเขาได้เด้อจ้า ทางนี้ก็จะไปสุดทางอยู่ที่ภูอ้มเด้อจ้า แต่ว่าก็สิมีเส้นทางที่สามารถไปถึงภูคีได้คือกัน แต่ว่าบ้านสวนฟินบ่ได้มาหลายปีแล้ว ก็บ่รู้ว่าตอนนี้ทางเป็นจั่งใดเด้อจ้า แต่บ้านสวนฟินก็สิพาเลาะไปเรื่อยๆ เด้อจ้า พาชมวิวข้างทางไปเรื่อยๆ จ้า ตอนนี้ก็คือจะมองเห็นทางภูคลีเด้อจ้า สองข้างทางก็จะมีต้นพวกกระถินเด้อจ้า หลายๆ แล้วก็จะมีคนที่เพิ่นไปนอนอยู่นาอยู่สวนเป็นระยะระยะเด้อจ้า ก็ขับไปก็มีต้นเสาไฟ มีเสาไฟไปเรื่อยๆ จ้ะ ก็เริ่มที่เจริญแล้วเด้อจ้ะ แต่พุ้นทางนี่ก็จะเป็นทางดินแดงเด้อจ้ะ ก็สิไปลำบาก แต่เดี๋ยวนี้สะดวกสบายขึ้น อันนี้เพิ่นก็ลาดยางไว้ให้แล้วเด้อจ้ะ ส่วนฝั่งสองข้างทางนี่ก็จะปลูกเทิงเขาเด้อจ้ะ แล้วก็จะมีต้นอ้อยนำ ส่วนหลายก็สิมีสวนเด้อจ้ะ หลายๆ คนเพิ่นที่มานอนอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนา ต้นกล้วยก็สิมีตลอดทาง บางช่วงก็จะเป็นต้นมะขาม หรือว่าจะเป็นต้นกระถินเด้อจ้ะ เนี่ย ส่วนหลายก็จะเห็นเป็นต้นกล้วยสำหรับคนที่เพิ่นมานอนอยู่สวนอยู่นาเด้อจ้ะ จะปลูกต้นกล้วยไว้ เสาไฟฟ้าของเฮาน่าสิสุด อีกบ่โดนก็สิสุดแล้วเด้อจ้ะ เสาไฟฟ้า ก็รู้สึกว่าเจริญขึ้นหลายเด้อจ้ะ จากที่บ้านสวนฟินบ่ได้อยู่บ้านมาเป็น 20 ปีเด้อจ้ะ แต่ว่ากลับมาอยู่บ้าน 6-7 ปี เส้นทางทางนี้บ้านสวนฟินก็ยังบ่ทันได้ขึ้นมาเด้อจ้ะ ก็โดนแล้วแหละ บ่ได้ขึ้นมาจักเทื่อ สวนใดที่เพิ่นมาอยู่มานอนนา เพิ่นก็สิปลูกกล้วยไว้ข้างทางเด้อจ้ะ เนี่ย แล้วก็จะมีเฮ็ดรั้วไว้สำหรับการที่ว่าเป็นส่วนตัวเด้อจ้ะ จะได้บ่มีคนมาพลุกพล่านเด้อจ้ะ ตอนนี้อากาศก็มีแดดแหน่เด้อจ้ะ แต่ว่ายังแดดบ่ทันได้แฮงปานใด บ้านสวนฟินก็มาแต่เช้าเด้อจ้ะ เพราะว่าพอดีว่านัดกับสวนที่ว่าบ้านสวนฟินสิพามาถ่ายคลิปเด้อจ้ะ แต่ว่าก่อนที่เฮาสิแวะเข้าสวนเพิ่น บ้านสวนฟินก็สิพาโน่นน่ะจ้ะ ขึ้นไปเบิ่งตีนภูที่ว่าสิพาชมทางนี่แหละจ้ะ ทางนี้ก็จั่งเป็นทาง ลาดยางอยู่เด้อจ้ะ เสาไฟก็ยังมีอยู่เด้เนี่ย ตอนแรกบ้านสวนฟินคิดว่าจะหมดแค่ตรงที่ผ่านมาเมื่อกี้ที่บ้านสวนฟินบอกเลยจ้ะ แต่ว่าก็ยังมีขึ้นมาฮอดไกลเติบอยู่จ้ะ ก็เริ่มรู้สึกว่าจะเจริญขึ้นหลายๆ เด้อจ้ะ แต่ว่าสองฝั่งทางนี่เพิ่นก็จะมีต้นไม้ใหญ่เด้อจ้ะ ตรงนี้เพิ่นก็จะมีตรงที่สำหรับทิ้งขยะเด้อจ้ะ ที่มีป้ายอยู่เมื่อกี้เด้อจ้ะ ทางนี้ตอนนั้นน่ะ ที่บ้านสวนฟินมาก็คือเป็นป่าเบิดเลยเด้อจ้ะ ก็จะบ่มีทุ่งไร่ทุ่งนาเพิ่นดอก แต่เดี๋ยวนี้เพิ่นก็เริ่มพากันมาเฮ็ดนาแล้ว แล้วก็มาไถป่าออก แล้วก็เพื่อที่สิปลูก เฮ็ดเป็นสวนเป็นนาเด้อจ้ะ แถบๆ นี้ก็คือเป็นป่าเบิดเลยเด้อจ้ะ แล้วก็จะมีต้นกระบองเพชรจ้ะ สมัยแต่กี้ต้นกระบองเพชรจะอยู่ข้างทางหลายเด้อจ้ะ สมัยแต่กี้ประมาณ 20 ปีที่แล้วเด้อจ้ะ เพราะว่าบ้านสวนฟินน่ะที่ไปเฮ็ดงาน พอกลับมาแล้วก็บ่ค่อยได้มาเห็น พอมาอีกเทื่อหนึ่งก็เห็นความเจริญของเส้นทางนี้แล้วเด้อจ้ะ สมัยแต่กี้นี่ทางลาดยางไปยาก แทบสิบ่อยากไปนาเลยจ้ะ เส้นทางนี้ก็จะไปทางภูอ้ม แล้วก็จะเป็นนาของคุณตาเด้อจ้ะ คุณตาคุณยายเป็นมรดกของเพิ่น แต่บ้านสวนฟินก็คุยๆ กันแล้ว ก็คือบ้านสวนฟินก็จะบ่เอา ก็คือเอาให้หลาน ที่ตรงนี้ก็ให้หลาน นี่ตรงนี้ ตรงกองฟางตรงนี้ก็ที่เฮาสิมาถ่ายคลิป แต่ว่าเฮานัดกันไว้ แต่ตอนนี้เฮาสิพาไปเบิ่งเส้นทางชมวิว <laughs> ชมวิวเส้นทางที่ว่าไปตีนเขาเด้อจ้ะ แต่ว่ามื้อนี้บ้านสวนฟินบ่ได้ตั้งใจเด้อจ้ะ ถ่ายไปถ่ายมาก็เลยคิดว่า เออ แวะไปนาของตาจักคราว ผลสุดท้ายแล้วเฮาก็สิได้หมากค้อติดไม้ติดมือมาเด้อจ้ะ อันนี้เฮาก็จะถ่ายเสร็จแล้วเฮาก็จะพากย์เสียงทีหลัง เพราะว่าเสียงรถดังขนาดเลยจ้ะ ถ้าเฮาเว้าไปติก็คือสิบ่ได้ยินเสียงเว้า เฮาก็เลยต้องเอามาปิดเสียงเครื่อง รถเครื่อง แล้วก็เอามาพากย์เองเด้อจ้ะ อันนี้ก็ชมวิวไป พาชมวิว ชมสวนไปเด้อจ้ะ เดี๋ยวเฮาจะเห็นเด้อจ้ะ ขับไปอีกจักหน่อยนี่ เฮาเห็นบ่ ภูอ้ม เขาจะอยู่ขวามือเด้อจ้ะ บ้านสวนฟินสิพาขึ้นไปตรงนั้นเด้อจ้ะ ไปตรงตีนเขาภูอ้ม แล้วก็ค่อยจะแวะไปสวน ไปนาของตาเด้อจ้ะ ตอนนี้ก็จะให้เพิ่นเป็นคนเช่าเฮ็ดนาเด้อจ้ะ เพราะว่าตากับยายก็อยู่บ้าน แล้วก็ตาก็จะดูแลสวนอีกสวนหนึ่ง สวนนี้ก็คือเป็นของบ้านสวนฟิน ก็คือเฮ็ดงานแล้วก็หาซื้อที่ไว้เด้อจ้ะ บ่ได้ร่ำรวยจากการมาขายของจั่งซี้เด้อจ้ะ การมาขายของก็คือเฮามาเฮ็ดเพื่อมีรายได้ ซื้ออยู่ซื้อกินเด้อจ้ะ บ่ได้ร่ำรวยมาจากการเฮ็ดเกษตรแต่อย่างใดที่มีพื้นที่สำหรับไว้เฮ็ดสวนตอนนี้เด้อจ้ะ เฮาก็ไปเฮ็ดงานแล้วก็มาซื้อไว้ อันนี้ก็มองเห็นต้นอ้อยอยู่ข้างทาง แล้วก็จะมีอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นต้นกระถินเด้อจ้ะ แถบนี้เพิ่นก็จะมีปลูกข้าวกับปลูกอ้อยเด้อจ้ะ แล้วก็จะเฮ็ดสวนปลูกผักบ้าง บางคนจ้ะ บ่ได้ว่าทุกคนเด้อจ้ะ บางคนเพิ่นก็จะปลูกข้าวนำ ปลูกผักนำก็มีเด้อจ้ะ อันนี้ก็จะเป็นทางหินกรวดเด้อจ้ะ ก็คือสิ้นสุดทางลาดยาง เฮาก็จะไปหินกรวด ก็สิทุลักทุเลนิดนึง เพราะว่าบ้านสวนฟินเองก็ต้องจับกล้องมือหนึ่ง แล้วก็ขับรถมือหนึ่งเด้อจ้ะ ก็ต้องค่อยๆ ไป เพราะว่าเดี๋ยวเกิดอุบัติเหตุมันสิบ่คุ้มค่าเด้อจ้ะ เพราะว่าทางหินกรวดนี่ก็จะขับยากหน่อยหนึ่ง เนี่ย มองเห็นแล้วภูเขา เบิ่งจั่งซี้ก็คือวิวทิวทัศน์สวยงามขนาดเด้อจ้ะเนี่ย อันฝั่งทางนี้ก็จะมีเป็นป่าอ้อย สองข้างทางก็จะมีทั้งป่าอ้อย ทั้งต้นไม้ที่ว่าบ่ได้ตัดเด้อจ้ะเนี่ย จั่งต้นพวกกระถินจั่งซี้ เพิ่นก็ปล่อยไว้เลย เพราะว่าบ่เป็นทางที่ว่าเข้า เส้นทางเข้านาผู้ใด เพิ่นก็สิบ่ตัด เพิ่นก็สิปล่อยไว้จั่งซี้ล่ะจ้ะ แต่ถ้ามีพื้นที่นาเพิ่น ที่เพิ่นเข้าไปนอนประจำ หรือว่าต้องการใช้สัญจร เพิ่นก็สิตัดออกแล้วก็จะเป็นทางเลยจ้ะ เนี่ย ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว เดี๋ยวเราจะพาไปให้ถึงตีนเขาเลยจ้ะ แต่ว่าเราก็สิบ่ได้ขึ้นเขาเด้ <laughs> เพราะว่าบ้านสวนน่ะ มาคนเดียว การทำคลิปแต่ละคลิปของบ้านสวนน่ะ ก็คือเฮ็ดคนเดียวเด้อจ้ะ บ่มีคนถือกล้องให้ หรือบางทีบ้านสวนฟินก็อาจจะมีขาตั้งกล้องบ้าง แต่ส่วนหลายบ้านสวนฟินก็จะถือแล้วก็ถ่ายเองเด้อจ้ะ ก็คือเฮ็ดคนเดียวทั้งหมด เพราะว่าคนอื่นเพิ่นก็อาจสิมองว่าบ่เป็นประโยชน์ ไร้สาระ แต่ว่าบ้านสวนฟินก็พยายามที่สิเฮ็ดให้เป็นรายได้เด้อจ้ะ อันนี้ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จต้องอยู่ที่นั่นเด้อจ้ะ บ้านสวนฟินก็สู้จ้ะ สู้ บ่ว่าจะเป็นการไปค้าขาย ฝนตกฝนลง จั่งมื้อวานนี้ฝนก็ตกฮำเด้อจ้ะ ต้องเก็บของแล้วก็กลับบ้าน หลายๆ คนที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าเพิ่นก็พากัน พอฝนมาก็ฟ้าวพากันเก็บของเพื่อที่สิกลับบ้านพักผ่อน มื้อวานบ้านสวนฟินก็เลยได้มาพักผ่อนไวแหน่เด้อจ้ะ อันนี้ก็กำลังขับไปเรื่อยๆ จ้ะ ก็สิมีไก่ มีคนที่เพิ่นนอนนาเด้อจ้ะ เพิ่นก็จะมีไก่ มีหมา จั่งซี้ก็ เขาก็สิแล่นหลบรถเฮาเด้อจ้ะ ตรงนี้ก็ขึ้นทางตีนเขา ถ้าไปจริงๆ ถ้าเดินไปทางนี้ก็ไปถึงตีนเขาได้เด้อจ้ะ แต่ว่าเฮาก็แค่จะถ่ายให้เบิ่งซื่อๆ ตรงนี้เพิ่นจะห้ามถิ่มขยะเด้อจ้ะ ก็สิมีป้ายไว้ แต่ป้ายรู้สึกว่าจะล่มจ้ะ ฝั่งทางนี้เพิ่นก็จะมานอนอยู่นาเป็นประจำเลยจ้ะ เพิ่นก็จะเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่จั่งซี้แหละ อันนี้ก็คืออยู่ประจำเลยจ้ะ อยู่ตรงนี้เลย แต่พู้นบ้านสวนฟินก็จะมาเล่นอยู่นาเพิ่นบ่อยๆ เด้อจ้ะ อันนี้เฮาก็เลาะเลียบไปตรงทางตีนเขาเด้อจ้ะเนี่ย แต่ว่าบ้านสวนก็สิบ่ค่อยไปไกลดอก เพราะว่าทางเส้นนี้ก็บ่ได้มาหลายปีเนาะจ้ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือมาคนเดียว เฮาก็บ่อยากไปไกลปานใด อันนี้ก็คือ ถ้าเฮาอยู่ตรงนี้แล้วก็ย่างขึ้นไปอีกบ่โดนก็ถึงภูแล้วเด้อจ้ะน่ะ ถึงภูเขาแล้ว อันนี้เพิ่นก็จะมีป้ายห้ามถิ่มขยะเด้อจ้ะ บ้านสวนฟินก็จะอยู่ประมาณแค่นี้เด้อจ้ะ จะหยุดแค่ประมาณเท่านี้ เพราะว่ามาคนเดียวก็เลยบ่กล้าไปต่อจ้ะ ก็เอาแค่นี้ก็พอละกัน หลังจากนั้นบ้านสวนฟินก็จะมานาที่เว้าให้ฟังว่านาของตากับยายเด้อจ้ะ เป็นที่มรดกของเพิ่น อันนี้ก็จะเริ่มเฮ็ดทางเข้ามาได้ประมาณปี 2 ปี แต่พู้นบ่มีทางเข้าเด้อจ้ะ ก็เวลามาสิก็สิมาทางนาของเพิ่นที่บ้านสวนฟินถ่ายให้เบิ่ง ที่บอกว่าเพิ่นนอนประจำแม่นบ่จ้ะ จะจอดไว้นาเพิ่น แล้วก็จะใช้การเดินเท้าเข้ามาเด้อจ้ะ ทางนี้เพิ่นก็จะปลูกอ้อยเด้อจ้ะ ปลูกอ้อยแล้วก็มีนาข้าวคือกัน อันนี้ก็ทางเส้นใหม่ บ้านสวนฟินยังบ่เคยมาเด้อจ้ะ มาครั้งแรกเลยนะ ตั้งแต่เพิ่นเฮ็ดทางมาน่ะ ประมาณ 2 ปีเด้อจ้ะ ก่อนหน้านี้ก็บ่ได้มาจักเทื่อ มื้อนี้ไหนๆ ก็ขึ้นไปฮอดตีนเขาขนาดนั้นแล้ว แล้วนาของตากับยายก็อยู่ใกล้ๆ เลยจ้ะ ก็เลยแวะเข้ามาเบิ่งจักคราวหนึ่ง แล้วก็มีคนเว้าให้ฟัง <laughs> มีน้าเพิ่นเว้าให้ฟังว่ามีต้นหมากค้อ หมากค้อเฮาก็ปลูกไว้หลายปีแล้วล่ะจ้ะ บอกว่าเป็นลูกแล้ว บ้านสวนฟินก็เลยลองเข้ามาเบิ่ง แล้วก็เข้ามาทักทายคนที่เพิ่นเช่าเฮ็ดนาเด้อจ้ะ อันนี้ก็อาจจะสี่ขาก็แล่นมาแบบว่าทักทาย แต่ว่าก็บ่กัดเด้อจ้ะ บ้านสวนฟินก็จะย้านหมาขนาดเลย ก่อนที่ฮอดนาของคุณตาคุณยายเด้อจ้ะ ก็จะมีนาของคนใกล้เคียงอีกคนหนึ่งเด้อจ้ะ เพิ่นก็ทักทายกัน แล้วก็เอิ้นบ้านสวนกินข้าวเด้อจ้ะ เอิ้นบ้านสวนกินข้าว แต่บ้านสวนก็ทักทายเพิ่นแล้วก็บ่ได้กินข้าวนำเพิ่นดอก
อ๋อ เห็นเพิ่นบอก เห็นน้านิดเว้าอยู่
นาของเพิ่นนะจ๊ะ ที่ว่าเพิ่นเฮ็ดไว้ แล้วเฮาก็แวะเบิ่งสวน พืชผักสวนครัวของเพิ่นแวบหนึ่งเด้อจ้ะ ก็จะมีปลูกตะไคร้ แล้วก็ที่มองเห็นอยู่นี่ก็จะเป็นต้นมะเขือ สังเกตเด้อจ้ะ ว่าวิวทิวทัศน์แถวนี้ธรรมชาติน่าอยู่ขนาดเลย เพิ่นบอกว่าอยู่เนี่ยดีจ้ะ ดี รู้สึกว่าอยู่บ้านเพิ่นบอกว่าเพิ่นบ่ค่อยแข็งแรง พอเพิ่นขึ้นมานี่รู้สึกว่าดี อาจจะเป็นเพราะได้อากาศบริสุทธิ์ดีเนาะจ้ะ อันนี้ก็จะมีพืชผักสวนครัวก็ที่มีหลายๆ อย่างต่างๆ ปลูกหลายๆ อย่างเด้อจ้ะ แมงลักหรืออีตู่ลาวเพิ่นก็งามขนาด เพิ่นก็บอกบ้านสวนฟินว่าให้เก็บมา แต่ว่าบ้านสวนฟินบอกว่าบ้านสวนฟินบ่เก็บ เพราะว่าเอาไว้เพิ่นกิน เพิ่นน่ะบ่มีรถที่คอยวิ่งขึ้นวิ่งลงเด้อจ้ะ บ้านสวนฟินก็แวะมาทักทายเพิ่น อันนี้ก็คือนา ถึงแล้วจ้ะ ถึงแล้ว อันนี้ก็จะเป็นนาของคุณตาคุณยายเพิ่นเด้อจ้ะ ผลสุดท้ายแล้วก็จะน่าสิเป็นมรดกของหลานชายเด้อจ้ะ เพราะว่าหลานชายก็พ่อแม่เขาก็บ่ได้มีชีวิตเพื่อที่เลี้ยงดูเขาเด้อจ้ะ ก็เหลืออยู่คนเดียว วิวทิวทัศน์ก็สวยงามจ้ะ อันนี้ก็จะมาถึงตรงที่ว่ามีต้นมะค้อเด้อจ้ะ เพิ่นก็จะเช่าที่เฮาเฮ็ดเด้อจ้ะ เช่าที่เฮาเฮ็ด เฮาก็บ่เคยมาจักเทื่อ มีแต่ตากับยายมาเด้อจ้ะ แล้วก็มีพ่อบ้านขึ้นมา แต่บ้านสวนฟินบ่ได้ขึ้นมาจักเทื่อ แถบโน้นเพิ่นจะปลูกชีหอมเด้อจ้ะ ของสวนเมื่อกี้ที่เฮาผ่านมาที่เพิ่นปลูกต้นแมงลักงามๆ เด้อจ้ะ อันนี้ก็จะเป็นต้นหมากค้อเด้อจ้ะ ต้นหมากค้อที่บ้านสวนฟินที่มา บ่ได้ตั้งใจมาเอาเด้อจ้ะ บ่ได้ตั้งใจมาเอา แต่ว่าพอมีแล้ว คนที่เพิ่นเช่าที่ให้ เพิ่นก็ใจดีจ้ะ เพิ่นก็บอกว่า ตอนแรกเพิ่นบอกให้สอยเอาเองแม่นบ่ บ้านสวนฟินบอกว่าสอยบ่ถึงมันสูง เพิ่นก็จัดการให้เลยจ้ะ ทำการเอามีดขึ้นไปตัดลงมา แล้วก็ให้บ้านสวนฟินเก็บ แถมยังเอาถุงปุ๋ยมาใส่ให้เด้อจ้ะ บ้านสวนฟินนี่คือไปโตเปล่าเด้ ไปแต่โตกับกล้องตัวนึง <laughs> มาเพื่อที่มาถ่ายคลิปจ้ะ มาถ่ายคลิปก็คือจะเข้ามาเบิ่งนานั่นแหละ บ่เคยเข้ามาเบิ่งจักเทื่อ หลายปีแล้วบ่ได้ขึ้นมาเบิ่งจักเทื่อ ตาก็จะติดโซลาร์เซลล์เพื่อให้เพิ่นทำการเกษตรเด้อจ้ะ ปีที่แล้วเพิ่นก็ปลูกชีหอม แต่เห็นบอกว่าบ่ได้ผลเด้อจ้ะ อันนี้ก็จะมีเตียงนั่งเตียงนอน แล้วก็จะอยู่ใกล้ๆ กับสระน้ำเด้อจ้ะ สระน้ำนี่ก็ขุดมาตั้งแต่โดนแล้วล่ะจ้ะ บ้านสวนฟินก็ตั้งแต่เกิดได้ใหญ่มาก็เห็นสระลูกนี้แล้วล่ะ ตากับยายเพิ่นก็ขุดไว้โดนแล้วล่ะจ้ะ แล้วก็พอหลังๆ มาก็บอกเพิ่นว่าให้คนเซาเฮ็ดนาเด้อจ้ะ เพราะว่าเฮ็ดบ่ไหว ไหนจะขายของ ไหนจะปลูกผักเด้อจ้ะ ตอนแรกก็บ่ยอมจ้ะ บ่ยอม ผลสุดท้าย ท้ายสุดแล้ว ตอนนี้บ่ถามหาไฮ่หานาเลยเด้อจ้ะ ตากับยายมีแต่สิปลูกของให้อย่างเดียวเลย อันนี้ก็คุณยายเด้อจ้ะ ที่เพิ่น ขึ้นมาอยู่กับลูกเพิ่นที่บอกว่าเพิ่นขึ้นมาอยู่นี่แล้วร่างกายสุขภาพของเพิ่นรู้สึกว่าสิดีขึ้นจ้ะ เพิ่นบอกว่าอยู่บ้านน่ะบ่ค่อยสบายเด้อจ้ะ อาจจะเป็นเพราะว่าสภาพอากาศก็ได้เด้อจ้ะเด้อ นี่ตอนนี้เพิ่นกำลังขึ้นตัดต้นหมากค้อให้เฮานี่ ดกขนาดเลยจ้ะ เนี่ย เพิ่นตัดมาให้เฮาแค่สองกิ่งเด้อจ้ะ เนี่ย สองกิ่งใหญ่ๆ น่ะ เนี่ย ลูกดกขนาดเลย บ้านสวนฟินก็จะมาเก็บหมากค้อเด้อจ้ะ เนี่ย กินเบิ่งแล้วรู้สึกว่าเขาจะมีรสชาติเปรี้ยว แต่ว่าบ่ถึงขนาดกับเปรี้ยวจี๊ดสู้มะม่วงหาวมะนาวโห่บ่ได้ อันนั้นคือแตะต้องบ่ได้เลยจ้ะ อันนี้ก็ยังว่ากินเปล่าๆ ยังพอกินได้เด้อจ้ะ แต่ว่าถ้าให้ดีก็มีพริกเกลือหรือน้ำปลาจักหน่อยนี่ เนื้อเขาก็สิฉ่ำๆ เพราะว่าเขาสุกเบิดแล้วเด้อจ้ะ อันนี้ก็พากย์ไปน้ำลายไหลไป <laughs> อยากกินหมากค้อ แต่ว่าหมากค้อเพิ่นก็ดก เพิ่นก็ซอยเก็บนำเด้อจ้ะ ใจดีขนาดเลย ไหนจะตัดให้ ตัดลงมาแล้วยังมาซอยเก็บอีก หาถุงปุ๋ยมาใส่ให้ เฮานี่ก็คือไปเอามาอย่างเดียวเลยจ้ะ ก็สิมาเก็บซอยเพิ่นนำแน่นี่แหละ จริงๆ บ่แม่นเก็บซอยเพิ่นนะ เพิ่นเก็บซอยบ้านสวน <laughs> ก็ได้มาประมาณ 3 กิโลกว่าๆ เด้อจ้ะ ก็สิเอาไปวางขายอยู่ตลาด อันนี้ก็จะเป็นสวนของตากับยายที่เพิ่นปลูกของไว้ เวลาเฮาขึ้นไปเอาก็สามารถขึ้นไปเอาได้จ้ะ เพิ่นจะกินก็กินได้ แต่เพิ่นบอกว่าเพิ่นก็บ่ได้ขายเด้อจ้ะ มีแต่ให้ญาติพี่น้องกิน แล้วก็มีบ้านสวนนี่แหละ แล้วก็มีคุณตาคุณยายขึ้นไปเก็บเด้อจ้ะ เนี่ย ดกขนาดเลยนะเนี่ย ดก ดกมากๆ เลย แต่ว่าต้นเขาจะสูงเด้อจ้ะ เวลาสอยนี่ก็ทั่วที่ได้ก็น่าสิปวดคอคักขนาดเลยจ้ะ เนี่ย หมากค้อ หมากค้อหรือลูกค้อเด้อจ้ะ ทางอื่นอาจสิเอิ้นบ่คือกัน แต่ว่าทางนี้เอิ้นแบบนี้เด้อจ้ะ หมากค้อหรือลูกค้อนี่แหละ สุก ลูกเขาก็สุกแล้วเด้อจ้ะ กินกับพริกเกลือนี่แซ่บขนาด โรยน้ำปลา บ้านสวนฟินก็เก็บ แล้วก็สิลงบ้าน ก่อนที่ลงบ้านก็สิไปแวะถ่ายคลิปที่ว่าสวนของพี่สาวกับพี่ชายที่สนิทกันอยู่อีกเจ้าหนึ่งเด้อจ้ะ แต่ว่าเฮามาเก็บหมากค้อก่อน จริงๆ บ่ได้ตั้งใจมาเอาหมากค้อเลยเด้อจ้ะ เพียงแต่ว่าพอเฮาผ่านมา เข้ามา เพิ่นบอกให้เอา เฮาก็ว่า เออ เอาบ่ เอาบ่ถึง ก็คือกะว่าจะบ่เอาเลยนั่นแหละ เพิ่นก็ขึ้นมาตัดมาให้ เพิ่นก็ดีคือกันเด้อจ้ะ คนที่เพิ่นเช่านา เช่าเฮ็ดนา มีคนมาถามเช่าเฮ็ดอ้อยจ้ะ แต่บ้านสวนฟินบอกว่าถ้าคนที่เพิ่นเฮ็ดนานี่ บอกปฏิเสธว่าสิเซาเฮ็ดแล้ว บ้านสวนฟินถึงสิรับปากคนอื่นได้เด้อจ้ะ แต่ว่าเพิ่น เพิ่นก็บ่ได้บอกว่าสิเลิกเฮ็ดเด้อจ้ะ เพิ่นก็บอกว่าดีอยู่ เพราะว่าตากับยายบ่เคยไปจู้จี้จุกจิกเพิ่นเด้อจ้ะ ตอนนี้บ้านสวนฟินก็สิเก็บหมากค้อใกล้สิเสร็จแล้วเด้อจ้า ขอบคุณทุกการรับชมเด้อจ้า อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเด้อจ้า ขอบคุณหลายๆ จ้า มากินหมากค้อนำกันเด้อจ้า